อันนี้ก็เป็นเหรียญชนะจนนะครับเนื้อเงินนะครับ เอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นั่งบนเสือนะก็จะมีพลอย ออกสีม่วงๆนี่นะครับ นี่คือเนื้อเงินหน้ากากทองนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะเป็นหน้ากากทองเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงก็สวยงามนะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญกฐิน ปีห้าสองครับหรือพิมพ์เปิดโลกนะฮะเหรียญเปิดโลกนี่ครับอันนี้เนื้อเงินนะครับส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับเก้าสิบปีนะเป็นเนื้อทองผสมนะฮะอันนี้นะอันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับก็เจริญพรล่างนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญสร้างบารมีเนื้อนวะนะครับส่วนองค์นี้ก็เป็นเหรียญสร้างบารมีเหมือนกันครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะอันนี้จานหน้าหลังเลยนะครับ สวัสดีครับผมสอนอพระเครื่องครับพบกันในช่อง YouTube ช่องสอนอ Channel คลิปนี้ก็จะพามาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับมาชมดูว่า วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับที่กำลังนิยมนะก็มีเหรียญชนะจน เหรียญสร้างบารมี แล้วก็มีเหรียญเจริญพรล่างเก้าสิบปี มีแถมให้ด้วยนะครับมีเหรียญกฐินปีห้าสองครับหรือ เหรียญพิมพ์เปิดโลกของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับไปชมกันนะครับในคลิปว่าแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นมีเอกลักษณ์แบบไหนไปชมคลิปนี้นะครับเป็นชุดที่สองแล้วนะครับชมให้จบนะครับ ครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโม เป็นเหรียญทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเหรียญชนะจน เหรียญสร้างบารมีนะครับแล้วก็จะมีเหรียญ เจริญพรล่างเก้าสิบปี เหรียญ ที่ระลึกกฐินปีห้าสองหรือเหรียญเปิดโลกนะครับ ก็มีทั้งเนื้อเงินเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็จะมีเนื้อสามกษัตริย์แล้วก็เนื้อนวะนะครับ ไปดูทีละรุ่นทีละเหรียญเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญชนะจนนะครับเนื้อเงินนะครับ เอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นั่งบนเสือนะก็จะมีพลอย ออกสีม่วงๆนี่นะครับนะ ด้านล่างก็จะแกะ ชื่อคำว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะฮะส่วนด้านบนก็จะแกะคำว่าชนะจนนะครับนี่นะฮะ เป็นเหรียญที่สวยงามมากเป็นเหรียญไข่นะ ห่วงตันนะครับนี่เลี่ยมเก็บผิวไว้แล้วครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะแล้วก็จะมีแกะเอกลักษณ์นะฮะคือ มียันแล้วก็จะมี คำว่าวัดเกินกฐินลพบุรีนะไตรมาสห้าหกนะครับแล้วก็จะมีตอกเลขนะครับ จำนวนสร้างรุ่นนี้แล้วก็เท่ากับ ปีสร้างครับสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับนี่นะ ก็รุ่นนี้ก็จะมีทั้งเนื้อทองคำนะครับแล้วก็มีเนื้อเงิน หน้ากากทองคำนะฮะก็จะมีลงยาสีแดง ลงยาสีเขียวสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเงินหน้ากากทองนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ นี่คือเนื้อเงินหน้ากากทองนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ หลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะเป็นหน้ากากทองนะก็จะมีพลอยสีม่วงๆอยู่นะครับ พื้นผิวเหรียญก็เป็นเนื้อเงินนะ อย่างที่เห็นนี่นะครับ ส่วนด้านหลังท้าวเวสสุวรรณ นะครับก็จะเป็นหน้ากากทองเช่นกันนะครับ การต่อโค้ดแล้วก็ ตัวหนังสือก็เหมือนกับเนื้อเงินนะครับเหมือนกันเลยนะครับแค่ต่างกันเรื่องหน้ากากประเภทหน้ากากนะครับเป็นหน้ากากทองนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงก็สวยงามนะครับ การแกะก็เหมือนกับเนื้อเงินนะครับด้านบนก็มีคำว่าชนะจนนะครับด้านล่างก็แกะคำว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ส่วนเนื้อทองแดงนะครับก็จะมีแบบมีขีดนะฮะจะเห็นตรงแก้มเสือนะครับตรงใต้ใต้เข่าหลวงพ่อนะจะมีขีดอยู่นะครับแล้วก็ ตรงหูนะครับก็จะมีขีดนะฮะหูซ้ายหลวงพ่อถ้าเรามองไปอยู่ด้านขวามือนะก็จะมีขีดอยู่นะครับ ลูกศิษย์สายหลวงพ่อเพี้ยนก็จะเรียกว่า พิมพ์มีขีดนะครับหูขีดนะครับ นี่นะฮะ ก็จะลานหมายเลขนะฮะจำนวนสร้างก็ สองหมื่น นะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ตอกเลขก็จะอยู่ด้านขวามือถ้าเรามองลงไปนะถ้าเนื้อเงินจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อักขระเลขยันต์อะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ส่วนห่วงก็จะเป็น อทองเหลืองนะครับเชื่อมด้วยเงินนะครับ ผิวเหรียญนะครับก็จะเป็นเนื้อทองแดงครับก็เท่ากับว่า ถ้าเป็นวัสดุก็เป็นสามชนิดนะฮะมี ทองแดงทองเหลืองแล้วก็เงินนะครับ ส่วนห่วงนะครับก็จะทะลุนะฮะ นะฮะ เป็นห่วงเชื่อมนะครับประเภทห่วงเชื่อมนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ นะฮะตรงแก้มเสือจะไม่มีขีดนะฮะผิวจะเรียบเลยนะครับแล้วก็ ตรงหูซ้ายถ้าเรามองไปคือขวามือนะฮะ ด้านบนหูหลวงพ่อก็จะผิวเรียบนะฮะจะไม่มีขีดนะฮะอันนี้ก็ สายหลวงพ่อเพี้ยนลูกศิษย์ก็จะเรียกว่าบล็อกไม่มีขีดนะครับ นี่นะฮะหรือบล็อกทองคำนะครับจะเป็นอย่างนี้ฮะทองแดงนะทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับต่างกันมีขีดก็ไม่มีขีดนะฮะซึ่งสามารถเข้าไปดูใน YouTube ที่ผม ลงไปแล้วนะครับเปรียบเทียบว่าแบบ ดูอย่างไรครับแบบมีขีดกับไม่มีขีดฮะเนื้อทองแดงเหรียญชนะจน ห่วงเชื่อมนะครับหลวงพ่อเพี้ยนว่าดูอย่างไรนะเปรียบเทียบเข้าไปดูใน YouTube นะฮะมีรายละเอียดแจ้งไว้ให้ดูนะครับอันนี้เนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญกฐิน ปีห้าสองครับหรือพิมพ์เปิดโลกนะฮะเหรียญเปิดโลกนี่ครับอันนี้เนื้อเงินนะครับ สวยงามนะครับหลวงพ่อจะนั่งแบบนี้เลยครับเต็มองค์นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ฮะมีต่อโค้ดวอทออยู่ซ้ายมือแล้วก็รันหมายเลขด้วยเลเซอร์นะครับนี่นะ นี่นะครับ สวยงามนะครับเป็นเหรียญไข่หูตันนะครับ นะห่วงหูตันนะครับเป็นแบบนี้นะครับส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับเก้าสิบปีนะเป็นเนื้อทองผสมนะฮะอันนี้นะ ก็รุ่นนี้ก็จะมีเนื้อทองแดงเนื้อทองผสมนะเนื้อเงินเนื้อเงินลงยานะสามสีสีแดงสีน้ำเงิน สีเขียวนะครับแล้วก็จะมีประเภทหน้ากากทองด้วยนะครับ หน้ากากทองก็จะมีเงินหน้าทองคำนะครับแล้วก็จะมีประเภทลงยาหน้ากากทองคำก็จะมีสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อทองคำไปเลยนะครับอันนี้นะฮะอันนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับต่อโคดวอถอเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นเสือเอี้ยวนะด้านบนก็จะมี มีคำว่าเก้าสิบนะก็คือเก้าสิบปีนะอายุเก้าสิบปีหลวงพ่อเพี้ยนนะก็คืออายุวัฒนมงคลเก้าสิบปีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับก็เจริญพรล่างนะครับนี่นะฮะ ผิวสวยงามนะครับ ห่วงจะตันนะครับไม่เจาะนะครับ แล้วก็นี่ด้านหลังก็เป็นเสือเอี้ยวเหมือนกันนะครับองค์นี้เป็นเหรียญสร้างบารมีเนื้อนวะนะครับอันนี้ต่อโค้ดกรรมการฮะอยู่ขวามือที่เราเห็นอยู่นะครับแล้วก็จะมีรอยจานหลวงพ่ออยู่ซ้ายมือนะครับเห็นอยู่นะครับเป็นโค้ดอุยาวนะครับองค์นี้เพิ่งได้มานะสวยงามมากนะครับองค์นี้นะครับแต่ห่วงหายไปนะครับ จริงๆจะมีห่วงนะเนื้อนวะเนี่ยห่วงจะเป็นทองแดงนะครับ นี่ฮะนี่ด้านหลังนะครับนี่เลี่ยมเก็บผิวมาอย่างดีเลยนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับองค์นี้นะจมูกสวยมากนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเหรียญสร้างบารมีเหมือนกันครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะอันนี้จานหน้าหลังเลยนะครับอันนี้ด้านหน้าก็จะมีจานสองข้างนะอุยาวนะเป็นจาน ที่ที่หลวงพ่อตั้งใจจานให้เลยนะครับแบบสวยงามนะครับนะรากธรรมชาตินะเส้นนะวอทอ สวยงามนะครับเต็มนะครับนี่จมูกสวยนะครับ องค์นี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยจานหลวงพ่ออยู่นะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับที่ ได้สะสมไว้นะครับ ก็ยังมีรายการอื่นๆอีกนะครับมีวัตถุมงคลอื่นๆอีกนะครับที่สะสมไว้แล้วก็มีเปิดให้บูชานะครับก็สามารถมาชมได้ที่ร้านสอนอพระเครื่องที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะฮะหรือติดต่อเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นี่จะทิ้งไว้ที่ ลิงก์ด้านล่างของ คลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่องสอนอ Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ